สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารนะครับเรามีนัดกันนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ ร่วมทำธุรกิจ หรือว่าร่วมกันโปรโมทร่วมกันแชร์นะครับ แอปพลิเคชัน ฟินโก นะครับ ก็จะมีรายได้ให้เราถอนกันทุกๆวันอังคารนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถอนนะครับ โอเค นี่นะครับ ยอดถอนได้ 1,500 บาทนะครับ เข้ามาหน้านี้ก็จะมีบัญชีที่เราทำการผูกไว้กับทางแอปพลิเคชันนะครับ แนะนำให้ใช้กสิกรนะครับ เงินจะเข้าเร็วนะครับ เราทำการถอนวันอังคารนะครับ เงินก็จะเข้าประมาณวันศุกร์นะครับ หรือว่าวันพฤหัส อย่างเร็วเลยนะครับ วันพฤหัส แต่ว่าปกติก็จะวันศุกร์นะครับ กสิกรจะเข้าเร็วสุดนะครับ ถอนขั้นต่ำได้เท่าไหร่ ขั้นต่ำก็ 75 คะแนนนะครับ หรือว่า 75 บาทนะครับ โอเค มีค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมการถอน ก็ 1% นะครับ ทางระบบก็จะ ทำการหักเลย เรียบร้อยนะครับ ก็จะโอนส่วนที่เหลือเข้าบัญชีเรานะครับ โอเค การถอนก็ขั้นตอนง่ายๆครับ ใส่จำนวนเงินไปเลยนะครับ ดูตรงไหนนะครับ ดูตรงคะแนนที่รอการประเมินนะครับ 1,500 บาทเนี่ยนะครับ เราก็ใส่ไปเลย โอเค แล้วก็กด ถอนเลยครับ เรียบร้อยครับ ถอนสำเร็จแล้ว ก็เดี๋ยวรอวันศุกร์นะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีที่เราทำการผูกไว้กับ แอปพลิเคชันเลยครับ ง่ายมากนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ยังไม่ได้ ร่วมกันเข้ามาแชร์แอปพลิเคชันนะครับ เพื่อสร้างรายได้นะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับ คนใหม่ที่เข้ามา เรามีระบบมีทีมงานที่ดีคุณภาพนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเป็น ทีมงานนะครับทำการตลาดออนไลน์สะดวกอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ